เร็ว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 
จากไหนกูลืม
เอ็มมาเฮ็ดเอ็มกูอยู่แล้วเร็ว
ไอ้มาเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตามสติกัน โอ้ยจำไม่ได้เว้ยอาจารย์
เร็ว
อันนี้หนูเห็นมาได้
บ้า เฮ็ดอะไรมันแบบนี้
เร็ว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  แห้งแห้ง ไม่มีหรอกเขาไม่ได้เยาะขนาดนั้นหรอก เร็ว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 เพื่อนรอดู
เพื่อนรออยู่ ก็ต้องป้าจากผู้ถ่ายอยู่ เร็วเร็ว
น้ำกันน้ำกันพร้อม
การทำการ
พร้อมสามสี่
เรียนมาได้
พร้อมสามสี่ พวกเห็นโดนนี่เว้ย
กูฆ่าคนแบบหลายคน
โอ้ยลากกันดี
บอกว่าเนี่ยมือดอก
ตาแตก
สามสี่
สองโดนอ่ะ
แห้งแห้งโอ้ยท่าเขาอุตส่าห์น่ารัก
เจ็บท้อง
พอแล้วละ
พอละ
ก็มีข่าวประกาศที่พวกเรานั่งเนี่ยนั่ง